สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้มากับ redline Drifting ครับผม มากับตะแก๊งค่ะแกะตะแก๊งเฉยเลยตระกูล <laughs> ตระกูลขาวฟ้าผมดีกว่าครับผม มีรถแทบจะทุกรุ่นเลย นี่มันสนามอีบีสึนี่ ใช่สนามอีบี สักครู่ มันคลิปยังไงวะ แป๊บหนึ่งนะ ผมไม่คุ้นชื่อไม่ได้เล่นนาน ทำไมกลายเป็นเกียร์ถอยหลังไปแล้วล่ะ อ๋อโอเค ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานนะ เกมนี้มันปรับมัน customize เมนูไม่ได้ฮะ ไปแล้ว <laughs> มันต้องเล่นมือเดียวอะไม่มีมือนะสังเกตมือผมได้ เล่นมือเดียวอะ ยากมาก เอาอีโวนิ่งสนิทเลย สนามใหม่ฮะ อิสึ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาแก้ชื่อหน่อยอิบิซึระ <laughs> เฮ้ยจะเสานิดเดียว แล้วก็คืนไม่มีไฟสนาม อ๋อมี ก็ว่าเขาจะทำเสาไฟ <laughs> โอ้โห BM สีชมพูเนาะ BM 36 น่าจะ M3 เสียเสาไปนิดเดียว ได้แล้วได้แล้วเข้ามือผมแล้ว โอ้ <laughs> เกมนี้มันเหมือนจริงอย่างนะ oversteer มันก็จะหมุนเลย แล้วก็ความยากอย่างหนึ่งคือ มัน setting ปุ่มไม่ได้ จะ customize เมนูมากเลยนะ ยังไม่รู้แล้วว่าเบรกมืออยู่ตรงไหน เห็นไหมมันไม่มีปุ่มไม่เซ็ต เนี่ย เราจะ setting อะไรก็ไม่ได้ โอ้ ไปอีก map ดีกว่า ผมขอ map challenge มิยากิไม่ใช่มิยาบินะ <laughs> ถ้า map นี้ผมถนัดที่สุดต้อง JZA 80 Supra Toyota Supra ต้องเป็น Mark 4 แล้วก็ต้องเป็นตัว Wide Body ด้วยนะครับ เป็นตัว Starter นะ ตื่นเต้นหน่อยนะครับ มันมือเดียว ผมยังคงบอกเหมือนเดิมนะว่าผมมือเดียวนะ <laughs> จบสนามแล้วจบสนาม ขออย่างเดียวยังไงก็ได้ที่ไม่ลงทะเลอะ เป็นสนามที่เสียวที่สุดแล้ว ตอนนี้เป็น blind spot นะ ต้องแม่นหน่อย WASD อย่างเดียวครับ ไม่รู้เบรกมืออยู่ไหน ให้ดูอีกทีนะ มือเดียวนะ ถึง โอ้ <laughs> ทะลุโลกครับ <laughs> วันนี้มากับระยะสั้นๆ กับ Roblox ที่เพิ่งกลับมาใหม่นะครับผม หากชื่นชอบก็ ฝากกด Like และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม Next video เป็น e-war นะครับผม ไม่ใช่ Roblox นะ ผมขอกลับกันบ้างละ ก็ ยังไงก็คงยังบอกเหมือนเดิมนะหากชื่นชอบก็ฝากกด Like และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม bew protogen ขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ